จังหวัดตากค่ะก็ได้จัดพิธีแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดตากนะคะให้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดตากค่ะ ทางด้านของนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในการต้อนรับและอ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งพระประสิทธิสินกุลรองเจ้าคณะจังหวัดตากให้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดตากค่ะโดยมีพระสงฆ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามหนึ่งศูนย์รองผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตากวัฒนธรรมจังหวัดตากประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดตากคลังจังหวัดตากหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีค่ะ
โอกาสนี้รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้อ่านพระบัญชาของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่มีพระบัญชาแต่งตั้งให้พระประสิทธิศีลคุณอายุ เจ็ดสิบสาม ปี ห้าสิบสอง พรรษา วิทยาฐานะนักธรรมเอกศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตวัดโคกพูนตำบลหนองหลวงอำเภอเมืองตากรองเจ้าคณะจังหวัดตากนะคะให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดตากมีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตจังหวัดของตนตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาค่ะ หลังจากนั้นนายสุพัฒน์เมืองมัจฉาผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตากได้อ่านคำสั่งเจ้าคณะจังหวัดตากแต่งตั้งเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดตากและอ่านตราตั้งเจ้าอาวาส แต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดเชียงทองวัดหนองปลาไหลอำเภอวังเจ้าวัดยางโองสันกลางอำเภอบ้านตาก วัดวังหมันวัดป่ายางตกวัดคลองไม้แดงอำเภอสามเงาวัดท่าสายโทรเลขวัดดอยพระธาตุอำเภอแม่สอดนะคะแล้วก็อ่านตราแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดอนแก้วอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตามลำดับค่ะ